เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ไร้สายปั่นน้ำผลไม้ดื่มได้เลย จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ unbox กันเลยนะครับ ของในหนึ่งกล่องก็จะมีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ขนาด สามร้อยสี่สิบมิลลิลิตร สายชาร์จแบตเตอรี่ และคู่มือวิธีการใช้งาน ที่โถปั่นจะเป็นแบบโปร่งใส มีตัวเลขบอกระดับ สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบมิลลิลิตร มีสายหิ้วแบบซิลิโคน สวิตช์เปิดปิดมอเตอร์ รูชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C อันนี้เป็นทางด้านบน สามารถเปิดดื่มจากทางด้านบนได้เลย ลองหมุนออกมาดู จะแยกออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ จะมีใบมีดอยู่ทั้งหมด สิบ ใบ เดี๋ยวปั่นน้ำแอปเปิลกินกัน ใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วย เปิดฝาออกมา ใส่แอปเปิลลงไปนะครับ ใส่น้ำแข็งลงไปเล็กน้อยเพิ่มความเย็น ใส่มอเตอร์ปั่นลงไป หมุนปิดไว้ให้แน่น กดสวิตช์ด้านข้างตรงนี้เร็วๆสองครั้งเพื่อทำการปั่น มอเตอร์เริ่มหมุนแล้วนะครับ กลับโถนิดนึง แล้วก็เขย่าเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเปิดดูกันนะครับ เดี๋ยวตักให้ดูเนื้อแอปเปิลนะครับ เนื้อแอปเปิลฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ ปั่นได้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดื่มน้ำผลไม้จากโถปั่นได้เลยนะครับ และถ้ายังดื่มไม่หมด สามารถหิ้วพกพาไปได้เลยนะครับ อยากได้เครื่องปั่นน้ำผลไม้พกพาดีๆแบบนี้ ใช้งานง่ายแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ถ้าในมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ